เติมเกมราคาถูกนะครับผมผมจะไม่เอ่อขัดช่วงเวลาการขายของมากมายนะ คือ Over Top Up เลยนะครับผมสะดวกแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วแน่นอนนะครับ รับประกันได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปผมไปคลิกได้เลยนะครับ โอเค
Okay.
อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้ว ก็ไปดูคลิปได้เลย มีตัวละครมากมายที่รีวิวเลยนะครับผมอย่าลืมมาดูกันได้นะครับผมตัวละครที่ทุกคนตามหาอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้มีคนถามมาเยอะมากนะครับเรื่องเอาตัวไหนกี่ดาวดีครับพี่แล้วก็เอาตัวไหนปลุกอาวุธดีครับผมเออที่คือคำถามแบบเยอะมากๆนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือแบบที่ผมเล่นมานะผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าคุณดูคลิปนี้นะผมผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะ ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับสำหรับผมล้วนๆเลยนะครับโอเค เรามาเริ่มกันเลยละกันครับผม สำหรับตัวละครแรก ซึ่งเราจะขอยกมาตัวอย่างมาแค่ทั้งหมดสามตัวละครเท่านั้นนะครับผมมีตัวอะไรบ้างใช่ไหมครับผมมีปู่ยามะนะครับผมแล้วก็จะมีซุนซุยนะครับผมแล้วก็ ตัวละครโทชิโร่นั่นเองนะฮะ ก็ทำไมถึงผมมีแค่สามตัวละครใช่ไหมจะมีทั้งหมดแค่สามตัวละครนะครับผมเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าไอ้พวกพวกอิจิโกะหรือว่าคิวร่างหนึ่งเนี้ยมันต้องรอตัวละครเอ่อตู้อาวุธมาก่อนนะครับถึงมันจะเข้ามานะครับผมก็เลยขอแบบเป็น อี พี อี พี ไปแล้วกันครับ อี พี แรกก็จะมีทั้งหมดสามตัวละครที่ผมบอกไปข้างต้นเลยนะฮะ โอเคเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนซุนซุยนะครับผม ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นซุนซุยที่ผมเคยรีวิวไปหลายคลิปมากๆเลยเป็นสายถึกแล้วก็สายเต่างอยที่แบบ damage แรงแล้วก็มีความถึกนะครับผมส่วนตัวเลยนะครับผมต้องทำสี่ดาวขึ้นนะฮะถึงจะเล่นได้นะเออแต่ถ้าเป็นผมทำนะครับผมทำแค่สองดาวแล้วก็พอมีอาวุธมาผมก็จะสุ่มหาอาวุธมันเพื่อเพื่อจะขึ้น สี่ถึงห้า ดาวนะครับผมสำหรับซุนซุยนะฮะเพราะว่าซุนซุยนะครับสามารถเล่นในหนึ่งหนึ่งได้นั่นเองนะฮะตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมก็ผมได้รีวิวไปหลายรอบแล้วโอเคเราเปลี่ยนไปเลยแล้วกันต่อไปตัวที่สองผม ปู่ยามะนะครับผมปู่ยามะนี่คือ ตัวละครสายมังกรฟ้านะครับที่คนไทยอวยเยอะมากๆนะครับผมแล้วเขาก็สมศักดิ์ศรีที่เขาคนอวยจริงๆนะครับเพราะว่าเขาดีมากๆนะครับผมส่วนตัวเลยนะครับผมผมจะเอาแค่สองดาวนะครับในเซิร์ฟไทยถ้าเซิร์ฟไทยมาผมจะเอาแค่สองดาวนะฮะเพราะอะไรเหรอเพราะผมกะจะซื้ออาวุธมันอยู่แล้วนะครับผมผมเอาอาวุธมันกลับมานะครับแล้วก็จะสุ่มหาอาวุธมันนั่นเองนะครับผม พอเราปลดอาวุธมันใช่ไหมมันจะเพิ่มพวกแบบเพิ่มโอกาสในการติดสถานะนะครับอย่างเช่นจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการลดโกรธนะครับแล้วก็จาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการ stun ฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับผมถือว่าคุ้มมากๆนะครับผมสำหรับปู่ยามะเลยและอย่างที่ผมพูดไปนะครับผมอาจจะทำแค่สองดาวก่อนในการที่ปู่ยามะมานั่นเองนะแล้วค่อยไปเก็บจากตู้อาวุธของมันเองนะครับกับแล้วก็ตู้อาวุธก็จะมีโอกาสได้เศษมาด้วยครับผมแล้วก็จะมีเอ่ออุปกรณ์มาเสริมเพิ่มเติมอะไรพวกนี้นะฮะประมาณนั้นเลยก็จะประมาณนี้ครับสำหรับปู่ยามะนะครับผม สำหรับส่วนตัวของผมเลยควรปลุกอาวุธมากๆนะฮะอย่าลืมบอกซุนซุยซุนซุยนะครับผมก็รู้สึกว่าควรปลดอาวุธแล้วก็ควรขึ้นสี่ดาวครับเพราะถ้าไม่ขึ้นสี่ดาวใช่ไหมครับเออซุนซุยตัวเนี้ยมันจะ ไม่มีการเด้งเลือดนะครับ มันจะเล่นยากมากๆนะครับ แต่ไอตัวนี้ซุนซุยจะเก่งในอนาคตก็ต่อเมื่อเต่างอยที่เป็นโอคิวร่าร่างสองเข้ามานะครับเขาจะเด้งเลือดให้กับตัวเองเมื่อโดนตีด้วยนะครับ นี่คือข้อดีของซุนซุยเลยครับผม อาวุธนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านก็ได้ครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าจะปลดก็ได้หรือไม่ปลดก็ได้ครับผม ปู่ยามะนะครับผมส่วนตัวเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าต้องควรปลุกอาวุธนะฮะ แล้วก็ควรขึ้นสี่ดาวด้วยซ้ำนะครับผมประมาณนี้เลย แต่ไม่ต้องรีบขึ้นก็ได้ครับผม แต่ควรขึ้นนะฮะประมาณนั้น เพราะว่าสี่ดาวของปู่ยามะนะครับจะเป็นทีมตั้งรับได้นั่นเองนะครับ เมื่อคนตรงข้ามมาตีเรานะครับผม จะมีโอกาสนะครับในการฝ่ายตรงข้ามที่จะติดเผาไหม้นั่นเองนะฮะ แล้วก็จะเพิ่มทักษะให้กับเพื่อนเรานะครับ เพิ่มคีดให้กับทักษะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เย็ดเคโคตรแจ่มผมพูดเลยนะฮะ โทชิโร่ครับผม โทชิโร่ตัวน้ำแข็งตัวนี้ ผมบอกเลยเป็นตัวละครหนึ่งที่ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเอามาเล่นในการไต่หอหรือว่ามาเล่นทีมสถานะ ผมบอกเลยว่าดีมากๆนะ แต่ที่คนไม่ค่อยเล่นกันเพราะว่า มันมีตัวละครอื่นที่น่าสนใจกว่าครับ เพราะว่าพวกน้ำแข็งมันก็ติดแข็งก็จริงใช่ไหมครับ แต่มันก็จะแบบมีตัวละครอื่นที่แทนได้กว่านะครับ แบบพวกตัวสถานะแบบแรงๆนะครับผมประมาณนั้นเลย ถามว่าดีไหมตัวนี้ดีนะครับผมเป็นตัวละครหนึ่งที่รู้สึกว่าน่าสนใจ แต่ควรทำกี่ดาวครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า มันเป็นทางเลือกครับผม ถ้าขึ้นสี่ดาวอ่ะ มันจะเป็นการที่ มันจะเป็นแบบว่าจะเพิ่ม buff ให้กับตัวเองอะครับ ก็คือจะตีใส่ตัวละครที่ติดแช่แข็งนะครับ แรงขึ้นนะครับ เมื่อตัวละครติดเราไปตีใส่ตัวละครที่ติดแช่แข็งจะแรงขึ้น แต่ถ้าเพื่อนเราติดคีนะครับผมจะได้โล่นะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่เราทำได้นั่นเองนะ อันนี้ก็คือข้อดีของโทชิโร่นั่นเองนะครับผม สำหรับผมนะ ถ้าคนแบบเน้นไต่หอเลยว่าเน้นแบบลงทีมถึกๆนะครับโทชิโร่ควรสี่ดาวครับ เพราะว่ามันจะสร้างโล่ให้กับเพื่อนๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการ damage โจมตีเลยนะ แต่ต้องเพื่อนต้องติดคีก่อนนะครับผม แต่ถ้าคนเล่นแบบปกตินะครับผม ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเอามาแค่สองดาวก็ได้นะฮะ เพราะสองดาวเขาก็ดีแล้วนะครับผม เขาก็มีข้อดีในการติดแช่แข็งอยู่แล้วปกติของเขานะฮะ แล้วก็เป็นการลดโอกาสคีของฝ่ายตรงข้ามด้วย ทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดคีได้น้อยลงนะฮะ และหลังจากปลุกอาวุธใช่ไหม เขาจะเพิ่มโอกาสติดแช่แข็งนะครับผม แล้วก็ลดความเสียหาย damage ของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ แล้วก็ damage เขาจะแรงขึ้นนะ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าคล้ายๆกับปู่ยามะเลยก็ควรปลุกนะครับ เพราะว่ามันเป็นบอกตัวพวก ซี ซี ไง แต่ถ้าสามตัวละครเนี่ยผมแนะนำว่าควรปลุกอาวุธซุนซุยเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็โทชิโร่เป็นอันดับสอง แล้วก็ซุนซุยเป็นอันดับสามครับ เพราะว่าซุนซุยเป็นตัวละครที่ในอนาคตอาจจะเล่นได้แค่หนึ่งหนึ่งเป็นแบบมันจะเป็นได้แค่วงแคบๆครับ แต่โทชิโร่มันสามารถเล่นได้วงกว้าง ปู่ก็สามารถเล่นได้วงกว้างๆครับ แต่ถ้าสามตัวเนี้ยตัวที่ควรปั้นที่สุดก็ควรเป็นปู่ยามะอยู่เหมือนเดิมครับผม เพราะว่าปู่ยามะนะครับเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้ทุกโหมดนะครับผม แล้วก็เล่นได้ทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่าปู่เป็นตัวละครที่สามารถเป็นบุกก็ได้หรือว่าเป็นทีมรับก็ได้เหมือนกันนะครับ หลังจากที่เขาทำสี่ดาว ก็จะมีประมาณนี้เลย ส่วนตัวของผมนะครับก็จะทำโทชิโร่นะครับผมแค่สองดาวนะ แล้วค่อยไป เอ่อ อาจจะทำแค่สองดาวแหละ แล้วก็จะไม่ซื้ออาวุธให้มันด้วยนะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะ ก็จะประมาณนี้เลย เพราะว่ามีตัวอื่นแทนได้เยอะกว่าครับ แต่มันไม่ได้กากนะครับ มันเก่งนะฮะ มันเป็นตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับโทชิโร่นะ มันเป็นตัวละครทางเลือกอีกตัวละครทางเลือกหนึ่งที่แบบเล่นได้ครับ แต่ส่วนตัวผมมีตัวที่จะเล่นอยู่แล้วคือ ตัวที่แทนได้นะครับ ก็คือ ลูเคียเลยครับผมลูเคียก็เป็นตัวละครคล้ายๆกันนะครับที่จะมีติดน้ำแข็งนะครับผมเลยจะมาเล่นแทนนะครับแล้วมันจะปั้นดาวได้ง่ายกว่านะครับผมเลยผมเลือกที่จะไม่ปั้นโทชิโร่เนี่ยประมาณนั้นนะครับก็คลิปนี้นะครับเป็นแบบความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับผมก็คือถ้าผิดพลาดไปต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ประโยชน์สำหรับเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อกำลังใจทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผมบ๊ายบายครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke.